ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ R nine U โดยที่วันนี้เราก็จะมาสอน draft ฮีโร่แล้วก็อ่าน draft ฮีโร่ใน rank สูงนะผมตอนนี้เราก็อยู่กันใน rank อยู่กันใน rank แปดสิบ ดาว ขอโทษที่ลิ้นพันนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นเลย อันนี้ก็กดตาแรกของวันนะครับผมโดยที่เราก็จะมาอ่านการแบนก่อนนะโดยฝั่งตรงข้ามแบนเป็นด้านของอ้อยและฝั่งเราก็แบนเป็นด้านของเคนนะผมแล้วก็อาญากระซิบตามไปติดๆนะเนื่องจากฝั่งเราได้เลือกก่อนครับการที่แบนอาญากระซิบเนี่ย ก็ปกตินะเลขตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวฟรีให้แบนนะผมอยู่ที่ว่าฝั่งเขาจะเลือกแบนอะไรนะฝั่งเราไม่เล่นทั้งเคนไม่เล่นแวนก็แบนไปไม่เล่นคีร่าด้วยก็แบนไปอีกตัวหนึ่งก็สวยนะผมโดยที่ First Pick เนี่ยเราได้เล่นตำแหน่ง offlane ใช่ไหมครับอย่าเพิ่งเปิด First Pick ให้ฝั่งตรงข้ามเห็นนะอันนี้จะเป็นการ draft แบบไม่ใช้ trick อะไรนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาใช้ trick ให้ดูนะครับ ถ้าเกิด trick มันได้สำเร็จนะ <laughs> เอาเป็นว่าฝั่งเราเปิดมาเป็นลิเลียนานะครับผมโดยที่ลิเลียนาก็สามารถเปิด First Pick ได้นะครับลิเลียนายูเอเปิด First Pick ได้นะครับผมสองตัวนี้เป็น mage ครับเปิด First Pick ได้หมดเลย ฝั่งตรงข้าม draft มาเป็นเอลสูกับทางด้านของยูเอนะครับผมโดยที่ฮีโร่ที่ฝั่งเราที่ควรจะ draft เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเฮเลนนะก็จะแก้ทางทั้งยูเอทั้งเอลสูเลยแต่อยู่ที่เพื่อนเราด้วยครับว่าเพื่อนเราจะเล่นหรือเปล่าทั้งยูเอบอดัมแล้วก็ ลัมเบอร์เนี่ยสามารถแก้ได้หมดเลย ลัมเบอร์นี่ก็มีความสามารถในการแก้ตัวระยะไกลตรง ulti นะผมสามารถแบบ flicker ulti ไปใส่แนวหลังได้นะก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมฝั่งตรงข้ามก็อาจจะ draft มันเป็นตัวถึกๆนะอย่างนี้เนื่องจาก เลียนาเนี่ยจะแพ้ตัวถึกนะผมฝั่งเราก็เลย draft ไปเป็นเอเลนดอร์ในการมามาละลายแท้งนะ และเราก็สามารถ draft แก้ทางสกัดกับแกร็กได้ด้วยฟอเรนติโนนะครับผม อ่า เหตุผลที่ draft ฟอเรนติโนในเกมนี้เนื่องจากฟอเรนติโนเนี่ยมีความสามารถในการละลายแท้งที่ค่อนข้างจะดีนะผมและถ้าเกิดออกของแท้งเนี่ยก็สามารถแก้ทางทางด้านของยูเอกับเอลสูได้นะครับเพราะเขาจะ poke เราไม่ตายนะ เราจะมีเลือดที่ค่อนข้างที่จะมากนะครับผม และเนื่องจากฝั่งเราเนี่ย draft มาเป็นทางด้านของเอเลนดอร์นะฝั่งเขาเลยหยิบวูคองไปแต่ว่าการที่เพื่อนเราตัดเอเลนดอร์ไปเนี่ยทำให้เราหยิบฟอเรนติโนมาเล่นง่ายขึ้นนะผมเนื่องจากจะไม่มีตัวแก้ฟอร์เรนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมฝั่งเขาก็เลยหยิบลิงมาแก้เอเลนดอร์แทนนะก็เราก็ไม่มีตัวแก้นะผมเกมนี้ก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะผมแต่ต้นเกมเราต้องระวังสกัดไว้ให้ดีๆเนื่องจากเขาแรงมากนะครับผมไปดูในเกมกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำที่นี่เลย ยี่สิบสี่ Pay อันดับแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับผม จากนั้นก็กรอก Open ไอ ดี และเลือกราคาที่ต้องการเติมในนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับผมทั้ง พับจี อาร์ โอ วี Free Fire อย่าลืมนะครับรับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าอยากเข้าไปเติมก็แนะนำให้กดใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
อ่ะมาลุยเลยดีกว่าก็อยู่ที่เลนบนนะผมผมก็จะออกในหน้าของรองเท้าก่อนเลยนะไม่คิดมากนะแล้วก็ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะผมถ้าเกิดเราอยากจะไม่อยากจะ trade กับเขาเนี่ยส่วนมากสกัดเนี่ยจะอัพ skill สองมาก่อนนะครับเราก็จะอัพ skill สองนะเนื่องจากเราจะไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้เขามากนะเราก็อาจจะ skill สองแล้วก็ชิ่งออกมานะผมอันนี้จะเป็นอ่าน skill คู่ต่อสู้นะแต่ถ้าเกิดเขาอัพหนึ่งมาเนี่ยเราซวยนะเพราะว่าเราจะไม่มี skill หนึ่งไว้ดูดเลือดคืนนะผมก็ส่วนมากสกัดเขาอัพสองกันอยู่แล้วไม่มีหรอกอัพหนึ่งเพราะว่าเขาอัพมาเคลียร์ creep ไวนะครับผม
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โอเค โอเคเลยหน้าแตกไปที โหต้นเกมแรงจัดเลยว่ะอันนี้ก็ น่าจะโดนกดเลนแล้วเพราะเราน่าจะเสียมังกรเล็กด้วย ถ้าเกิดเราพลาดต้นเกมเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะเนื่องจากเรา draft มาดีนะผมแต่ก็อย่าพลาดทั้งเกมนะต้นเกมพลาดได้ครับเนื่องจากต้นเกมพลาดเนี่ยกลางเกม late game เนี่ยเราอาจจะแก้สถานการณ์คืนมาได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดพลาดทั้งเกมเนี่ยอันนี้ก็แตกนะ ก็อยู่ที่ตัวบุคคลเล่นด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตกไหมเอ้ยหลบทันโคตรพลิ้วเอาเป็นว่า อยู่ที่ตัวบุคคลเล่นด้วยนะครับผมลำ cancel ไปดิมาดิ มาดิ skill สองโอ้โห ไม่ไหว ไม่อยากเสีย flick ว่ะ skill หนึ่งดักเออมันทุบเป็นพันเลย โอเค ก็โดน first blood ไปก่อนนะผมอันนี้ก็เชิงเยอะเชิงเยอะแปดสิบดาว ไอ้เหี้ย
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ตื่นมาตาแรกก็เจอของแข็งซะแล้วแล้วดูชื่อเขาเดี๋ยวโดนกูตบไอ้เอาเรื่องแต่เดี๋ยวเจอกันนะผม late game เราจะลำให้เละเลย มา ผมก็คิด item ออกแล้วล่ะว่าเราจะออก item ประมาณไหนนะครับเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวเวทสามตัวนะครับผมเราก็จะออกเป็นแพลตินัมมาลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วก็จะออกเป็นทอยเลยนะแต่เรา ต้องไปเล่นตรงนี้นะครับผมเราเก็บ flicker ไว้เพราะว่าเราจะมาเล่นตรงนี้ยังไงล่ะเออเป็นไงแก้สถานการณ์ล้ำล้ำ ปุ๊บ cancel ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ติดหนึ่งที ตาดอกจึ๊บอะ ดอกปิดกู ไปแล้วจ้า <laughs> ก็ ล้ำขัดหูขัดตาหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตาแรกของวันเลย เมื่อวานนี้อยู่ที่แปดสิบเอ็ดดาวเล่นวันละตาพอครับเดี๋ยวผมต้องไปกดงานต่อแล้วใครที่สนใจจ้างผมก็จ้างได้นะผมตอนนี้ขัดสนเรื่องเงินมากเลยโดนบิดไปสองหมื่นนะผม ก็ตอนนี้ก็ติดหนี้อยู่ เอ้ย มันใส่ขนาดนี้เหรอเฮ้ยตายเนี่ย มัวคุยไง ผมติดหนี้อยู่สองหมื่นเพราะผมโดนบิดโคตรเซ็ง ผมก็เลยต้องรับงานมากดหาเงินเพิ่มนะผมขออภัยด้วยนะ แต่เดี๋ยวเงินเดือน YouTube ผมก็ออกแล้วล่ะ ไปเล่นเกมดีกว่าไม่ต้องพูดเรื่องชีวิตประจำวันแล้วเชื่อเมื่อวานไลฟ์ซึมๆก็เพราะเรื่องนี้แหละโดนบิดโถ่เอ้ย มา ก็จะไม่นอกเรื่องแล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะเรามาคุยเรื่องเกมกันดีกว่า เรามาอธิบายในแรงสูงนะผมไม่ใช่มาปลดทุกข์มา ตอนนี้ Dark Slayer ก็จะมีฝั่งตรงข้ามอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวต้องเดินไปดูนะแต่ต้องให้เพื่อนเดินไปดูก่อนนะเนื่องจากต้นเกมฟอร์เรนมันไม่ได้ถึกนะครับมันก็ตัว
แถวนี้มี สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
fighter ปกติตัวหนึ่งนะผมโดนลุมก็ตายนะอุ๊ย เล่นดีจัดเลยว่ะ สมอดีตกรอนะครับ เออสกัดตัวนี้อดีตกรอนะครับผมผมลืมบอก โดนลิงดักว่ะ ตายปะลำไปดิปึ๊บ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 เอาลิงก่อนดีกว่าปึ๊บปาดอกไป ปึ๊บ ตีตีลมโดน <laughs> อุ้ยมีคนโป๊กไม่โดนแต่เราได้คิวอยู่แล้วเรามี buff ฟ้าอย่างนี้ เอ้ย ไม่รีก็ตีต่อเลยครับ เนี่ยสกัดไม่อยู่ไม่งั้นเราโดนลาดแล้วเนี่ย
กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ขออภัยที่พูดนอกเรื่องเยอะไปนะครับผม เราลุยกันดีกว่าอันนี้จะเป็นการลำ cancel นะผมเป็นการลำแบบ ดอกดูด แต่ดอกบิด ดอกดูดเข้าหาตัวนะ ก็มีหลายคนอยากให้ผมลำให้ดูนะแต่พูดตรงๆนะการลำ cancel มันเป็นเป้านิ่งอะ จริงๆมันเป็นเป้านิ่งจริงๆนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้ trick แบบว่า trick ที่ผมเล่นบ่อยๆแบบ trick ชิ่งนะผมชิ่งไปชิ่งมาให้เขางงนะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันขึ้นแท็บ สงสัยลืมเปิดเอ้าเอาพุ่งมาก็ลำส่วนไปดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลำปกติมันก็จะมีพื้นที่เล่นมากกว่าแบบนี้นะผม ก็ชิวๆเลย ขออนุญาตเปิดการปิดกั้นแป๊บนึง มา
หญิง
แต่เราน่าจะตีป้อมไม่ได้เนื่องจากเลือด
ฝีปากของท่านช่าง
creep ไม่มีนะครับผม
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เอาละ มาดูกันว่าที่ผมอ่าน draft ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเกมนี้จริงไหมนะผม ถึงจะเล่นฟอร์เรนไม่ช่ำก็ draft มามีประโยชน์ไหมอะไรอย่างนี้
อย่าทำให้
แต่เดี๋ยวผมจะ draft มาแบบว่าอ่าน draft ไปบ่อยนะสอนอ่าน draft ไปบ่อยเล่นในหลายฮีโร่นะผมเนื่องจากฟอร์เรนกับหยานเนี่ย เอาจริงมัน draft ได้ทุกตาแล้วเล่นสองตัวนี้เป็น offlane คือแบบช่ำเลยแต่สำหรับใครที่คิดว่าไอ้สองตัวเนี้ยอย่างเช่นฟอร์เรนเนี่ยมันได้ต้นเกมจริงมันได้ทั้งเกมเลยถ้า draft ถูกตาแบบนี้นะผม โอ้ยังโดนอีกเหรอ ทางด้านของหยานก็มีข้อจำกัดว่าต้อง late game การที่จะเล่นให้เป็นสองฮีโร่นี้มันมีข้อจำกัดเยอะ skill play ด้วยการเดินเกมด้วยมันยากนะครับผมลำแม่งเลยดิ
ขอให้โชคเข้าข้าง
แก๊ก แก๊กเล่นเป็นจัดเลยวะแปดสิบดาวน่าจะรอติดละหมดปะ รอติดละหมดปะ ปิกหลบไปเด้ และข้างบนกำลังโดนลุมอยู่เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับสกัดไม่มี flicker นะแต่เราไม่มี ulti อะหลบมาก่อนเอ้ยตามมาทุบเราอะเด้ เฮ้ยเรนดอนใจเย็น
ขอให้โชคเข้าข้าง
อยู่ใกล้เราไว้เพื่อนเอาเราไปไหนวะหายตัว ชิ้นต่อไปจะออกเป็น Mail of Pain นะผมหรือว่าเกาะสะท้อนนะในการมาแก้ทางลิงนะก็เอลสูนะ เอาจริง ผมว่าไอ Shield of Loss อาจจะมีประโยชน์มากกว่านะเนื่องจากมัน slow ได้แต่ว่า มันไม่ถึกเท่า Mail of Pain นะครับผม Mail of Pain จะถึกกว่านะเนื่องจากได้ค่าเกราะที่เยอะกว่าประมาณยี่สิบห้าหน่วยนะ เลนกลางเราต้องไปปิดนะผมจังหวะนี้ ดูก่อนดูก่อนให้แน่ใจว่าเขาจะแหลมอย่างนั้นก็ใส่เลยครับอาเทกมา เล็งก่อน อ่ะแก๊กเนี่ยแหละลำง่ายดีเอ้ย flicker งี้ flicker งี้ flicker งี้ แตกเรียบร้อย โอ้โห อย่าเดินมายัดพุ่มก็พอเล่นแรงสูงเนี่ยเบื่อมากเลยพวกยัดพุ่มเนี่ย
ริมฝีปากของท่านช่าง
อันนี้เขาเช็คหน้าผมไม่แปลกนะ
ไว้ค่อยคิด
ต้องไอ้ทูเลนกับไอ้เออต้องไอ้ทูเลนวันนั้นที่ขึ้น stream แบบ ไอ้สัตว์กูกดเจอแม่งแปดเกมกดทั้งคืนเลยเจอทั้งคืนไม่ไหว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
ใครที่ชอบที่ผมมาให้ข้อมูลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เราก็เคลียร์ creep ไปชิวๆนะผม ฝั่งตรงข้ามก็ต้องขึ้นมาเคลียร์นะเนื่องจากมันเป็นป้อม slow อ่ะของตรงข้ามนี่ต้องห่วงอยู่แล้วป้อม slow นี้มีประโยชน์นะผมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามจะเกิดภายภายในอีกประมาณสิบห้าวิเนี่ย แล้วฝั่งเขายังมีป้อม slow เนี่ยอันนี้เขาจะเกิดทันนะเนื่องจาก creep มันจะโดน slow นะครับผมและลิงมาจังหวะนี้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เดินวะ จึ๊บปาดอกเอ้ามันหายตัว อืมน่าจะติใส่ไปเลยวะแต่มันมีหายตัวซ้ำอ่ะ เผลอๆไม่ได้ด้วย ไม่เสี่ยงดีกว่า แรงสูงก็จะคิวกันน้อยนะผมสังเกตเราคิวไปห้าตายสองนะ
ยกจ้วงแทง
สกอร์นี่ก็อยู่เจ็ดต่อห้านะผม แต่เนื่องจากเราดับดับดีจัดอ่ะมันเลยทำให้เราแบบเล่นง่ายนะผม
เป็นเรื่อง
เราจะไปที่เลนล่างนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะมาป่วนเราหรือเปล่าเอลสูอยู่บน
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
ป่วนแบบ อ่ะ flicker หลบอ้าวไงโดนจุก นึกว่าอยู่ dark กันที่ไหนได้ และแกรกโดนทิ้ง <laughs> จะพูดว่ามันกำลังจะไปป่วน dark เราเลยเราจะรีบมาทำล่างอะไรอย่างนี้ ที่ไหนได้ ปะโท
ว้าว
แกรกตานี้เล่นยากจริงนะผมเนื่องจากฝั่งเรานี่เป็นตัวที่มี mobility หมดเลยนะการที่ draft แกรกมาในเกมนี้ก็
ท่านหญิงริมฝีปากของ
แก้ได้ไม่ค่อยเยอะนะผมแก้ไขไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่าเขา draft พลาดนะ เอาลำดิอย่างนี้เลือดเหลือแค่นี้ก็เดินมาแหลมๆลำลำไม่ได้เอลสูอย่างนี้ปุ๊บ flicker ไหม อ่าต่อแก๊กมาขอบคุณนะแก๊กนายนี่ซวยตลอดเลย โอ้โห เยอะจัด เฮ้ยลำพลาด เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย ไม่หิวด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ย มันจัด นี่เกมแรกนะเนี่ย ได้คลิปเลย วันละเกมพอแรงสูง ชืบ ไม่เจอโปรก็จะเล่นสนุกดีนะ แต่ฝั่งตรงข้ามอาจจะไม่สนุกนะผม แต่เรานี่สนุกมากเลยบอกตรงๆ ดาปังนี้โดนฟอร์เรนลำเละ <laughs> อันนี้ก็อยู่กันในแรงค์แปดสิบกว่าดาวนะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ใครที่อยากให้ดูแรงค์สูงกว่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะ ขอบคุณครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็ ถ้าเกิดกลัวเมียรู้ก็ทักไลน์มาได้นะฮะ <laughs> โอนให้ตรงๆเลยก็ได้ ผมจะได้ไม่ต้องแปะชื่อ เอ้ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แปะชื่อดิมันจะได้ไม่ต้องขึ้น stream นะผมเพราะว่าตอนเปิด stream ผมจะรับ donate ขึ้นจออะไรแบบนี้นะ ถ้าใครกลัวเมียรู้ก็
ขอให้โชคเข้า
ทักไลน์มา ผมมีหลายช่องทาง <laughs> The Minisher น่าจะคุ้มกว่านะผมเนื่องจากเราจะเอา slow นะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
รู้เยอะฝั่งตรงข้ามอะ ถ้าผมเป็น
มาดวลกับข้า
สกัดผมปกติผมเข้าแล้ว ออกก่อนเดี๋ยว ลิงตัด wave กลางนี้ เอา เอาโดนจุกเฮ้ยระวัง
เก้า
เฮ้ยตันทันเอ้ยตายโอ้โหไม่น่าเลย
ยก ม
ตอนนี้ก็ฆ่าแปดตายสองนะสกอร์ทีมอยู่ที่สิบสี่ต่อหกนะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
เราตายไปสองตัวนะครับผมลำไปดิ เล่นฉลาดจัดแรงสูงๆเนี่ยอย่างชอบเลยตามตามตันไปดิ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
<laughs> เขาเล่นเป็นกันหมดนะครับแรงเนี้ยแต่อาจจะมีตัวฮาหลุดมาบ้างนะแต่ก็ส่วนน้อยฮะ น้อยแบบน้อยมากนะส่วนใหญ่เขารู้งานกันหมดอย่างทีมผมเนี่ย รู้งานกันทุกคนเลยยกเว้นผม ต้นเกมไปโดน first blood ได้ไง <laughs> ผมจะขึ้นเป็นฟอสเคตดีกว่า เดอะบินิเชอร์น่าจะได้ช้าเกินไปเกมน่าจะจบก่อน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เอลโซอยู่ทางนี้เลยสกัดมานี่เร็วเอ้ย creep มีต่อ creep โอ้โห โดนตัดอนาคต โซนไว้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ใครมาก็แปะตีเลย หอกไม่โดนไม่เป็นไรเพื่อนมาแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปทำล่างดีกว่านะ เพื่อนทำกลางแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราปล่อย dark ล่างว่ะ เอาจริงเรามาทำแล้วเพื่อนน่าจะปล่อยกลางนะ มีหมดนะผมมีหมดนี่หมายความว่าเขามี flick มีล้างมีอะไรพร้อมนะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แต่เราไม่ต้องใช้ล้างนะเพราะเราล้างสถานะอยู่แล้วยกเว้นเราจะโดนดึงไปดูดนะผม แต่ตอนนี้ flicker เราก็จะมีแล้ว โอ้ต้องรีว่ะ การกดไอคอนรูปเอ่อ quest อะไรนะ ตกใจครับแล้วก็ไปตรง warp อ่ะ มันทำให้เพื่อนรู้นะ มันส่งสัญญาณว่ากำลัง warp อยู่อะไรอย่างนี้นะ The Minisher ไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เพื่อนน่าจะด่าเราอยู่นะ ต้นเกมมึงโดน first ได้ไงอะไรเงี้ย <laughs> เลนผมก็ค่อนข้างที่จะ first blood บ่อยนะไม่เขาก็เรานะตายแต่เราก็จะลำนะผมลำไปเลยจุ๊บปึ๊บ ตายนะผมอย่างนี้โดนยก แต่แกร็กลำไม่ถึงว่ะ แต่ลัมเบอร์จะเอาให้ได้ ลัมเบอร์จะเอาให้ได้ก็ได้เลยครับ double kill ไป ค่าสิบตายสองนะผมสกอร์ทีมรวมอยู่ที่สิบแปดต่อเจ็ดนะลิงมาจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บ ulti มาตึ้ม เรียบร้อยไม่ได้ kill <laughs> แอคไป ก็เพื่อนร่วมทีมที่ดีนะผมเกมนี้ฝั่งเขาก็แกร็กดาพาดนะอาจจะไม่ใช่ main roam นะครับแต่สกัดนี่เป็น อดีตกรอนะ จำชื่อได้อยู่เคยชนอยู่เกมสองเกมนะครับ ชนในไอดีรองผมนะไอดีงานกดขึ้นร้อยดาวอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่รับซูพีมแล้วนะผมเหนื่อยไม่เอาละรับงานน้อยจัดเลยพอรับซูพีม เกมนี้ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผม อ่าเป็นไง draft ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเนื่องจากผลการ draft เนี่ยมันจะทำให้เรามีอัตราชนะเพิ่มขึ้นถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
นะฝีมืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนเอ้ยไม่ดิ draft สามสิบ ฝีมือยี่สิบเพื่อนร่วมทีมห้าสิบนะครับผม อันนี้เรื่องจริงนะ ก็จบเกมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนมารอลุ้นกันว่าผมจะเล่นตัวอะไร